ทำไม Penguinxn เงียบจังอะ
เขากำลังใช้สมาธิ
ง่วงตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วเนี่ยแถมอีกตาหนึ่งเนาะ
ตานี้เสร็จแล้วก็แถมอีกตาหนึ่งด่านนี้หาบูนได้อยู่
นี่ไมเคิลอะ
ไมเคิลตัง
อ๋อตื่นแน่นอนตานี้ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า
ไมเคิล
ไมเคิล
ไมเคิลจอร์แดน
เหมือนเขาไปทางโบสถ์อะ
โบสถ์งั้นเหรอโอ้ยแน
ปั่น่ไวมาก
ฉันหนีทัน
เดี๋ยวไว้เอ้า
ดีนะ ฉันหนีมาก่อนเพราะฉันสัมผัสได้ถึงพลังงาน แต่ตอนนี้พลังงานกำลังสัมผัสถึงฉันได้
ไว้ขอโทษเดี๋ยวไว้ขอโทษสู้ๆทุกคน
มา อันนี้ไงล่ะเอ๋ตัวเอง
เฮ้ยมอสจุกเหรอจริงปะเนี่ย
ไม่มอสเจอว้ายตกใจหมดเลย มาเจอโทเทมเออ
<laughs>
เออทำไมทีเดียวล้ม
สองทีตั้งห้ากำลังจะบูนเลยมันบูนมอสก่อนนะ
ไม่มีไฟฉายว่ะตอนนี้จะไม่มีใครโดนแขวนอีกต่อไป
ไม่มอสโดนแขวนอยู่
อ่ะจากนี้จากนี้เพิ่งได้
อ๋อจากนี้
มีคนวิ่งไป
เฮ้ย
เออก็สงสัยว่ามอสจุกเหรอเอ๊ะจุกอะไรวะก็ไม่ดีกว่ามอสนี่ <laughs> แล้วพักหันหลังไปอยู่
โอ้ยเขาดูดอะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้ยหูฟังหลุด
ตกใจ
โบโรไทม์
ผู้หญิงคนนี้มาช่วยฉัน
ฉันคือเฟิงหมิน
คนฉันคือพี่ปามี่
อุ้ยส่วนนั้นคือฮาร์ดล็อกเกอร์
เฮ้ย
กลับไปออก
มอสกลัวไหมมันมาแล้วอุ้ยจริงวิ่งชิดขอบชิดขอบตรงไปตรงไปเอ้า
อะไรเอามา
เขาอยู่ในบ้าน
เขาเดินออกมาข้างนอกบ้าน
เข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้แล้วก็กระโดดหน้าต่างเข้าไม้แล้วก็กระโดดหน้าต่างเฮ้ยแหวก อุ้ยตีเร็วมากเขาตีเร็วมากอยู่ในบ้านไปเลยไปเลยเดี๋ยวจุกเองทิ้งทิ้ง
ไปได้แล้ว อีก ใช่ไม่ทิ้งมันตามมา
ทิ้งชั้นทิ้งชั้น
มันจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม
สู้ได้สู้ได้
ว่า อ๋อเอ้ยมาแล้ว
รอดไปต่อไปต่อ
วิ่ง
ไปต่อ
วิ่งมันติงกันนิงกันนิงมาอีกแล้ว
ติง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 
ติงกันนิงกันนิงกันติงกันนิงกัน
อุ้ย
ติง
นิง
เขาดูดเว้ย
ติงติงติงเฮ้ยเขาขั้นสองแล้วไม่ต้องกลัวแล้วมอระวัง
ดูยับ
อุ้ย
โอ้ชิต
อุ้ยอาจจะแบบพับไหม
เฮ้ยคนโดกดไม่ทันใช่ได้ดีได้ดี
ไอรอนแคปเข้ามาปันไปก่อนเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนเพื่อน
เอ้า
เอา
เฮ้ยหลุดหลุดเพราะมันมีไอรอนแคปว่ะ
ขึ้นมาแล้วกระบูนอยู่ไหนได้ยินกระบูน
กระลูนเมนทอน
กระบูนอยู่ไหนกระบูน
โอ้ ทั้งให้หนึ่งทีทั้งให้หนึ่งที
ไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
มีแทงหลังไม่ต้องกลัวมีทงหนง
กระบูนคนอยู่แถวนี้
สู้เองสู้เองเขามีแมงมุมเขามีแมงมุม
แต่ว่าออกมาจากใต้ดินดีกว่านะ
จากใต้ดินอยู่จากใต้ดินอยู่
มอส
จากใต้ดินออกแล้วออกแล้ว
กระบูนกระบูนกระบูนอยู่ไหน
กลับไปไหนไม่รู้
เขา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 นึกว่าอยู่ตรงนั้น
ให้ผมให้ผม จุกให้สองเครื่องเลยอ่ะจุกให้สองเครื่องเลย
เอ้ย กระบูนเจอกระบูนแล้ว
จุกให้สองเครื่องเลยสองเครื่องเลย
เขาไล่เพื่อนเขาไล่
จุดกระบูนแล้ว
อะไรเฟิงหมุนอะไรเฟิงมูลเฟิงมูล
เอาไว้ไม่ไม่กลับไปกลับไป
ฝังหมุนฝังหมุน กำลังจุดกระบูน
แล้วทำไมมันกลับมายืนแต่หนึ่ง
โอ้
ข้างๆกระบูนมีเครื่องจุดกระบูนเรียบร้อย
งง
กลัวไม้กลัวไม้
ปั่นเครื่องไปก่อน
เขาตามหลังตามหลัง เฮ้ยไม่เขาดักหน้า
เขานึกว่าจะดักเขานึกว่าจะดักเฮ้ยเขาวิ่งเร็วมากไม่เคยเร็วขนาดนี้มา
ตามหลัง เฮ้ยเฮ้ยข้ามหน้าต่าง
ปั่นเครื่องไปก่อน
ก่อน
นี่เร็วเกินอ่ะ เขากำลังจะกด
อย่าเข้ามาหาการบูนนะปั่นเครื่องอยู่ข้างการบูนเลย
มันเร็วเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาไปทางเขาไปอยู่ข้างใน
มันเร็วเกิน
เขาเขาไปข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
หมุนมาก่อนสำหรับเฟิงมูนเอาวะ
เปิงหมุนเปิงหมุนเออปั่นเครื่องแตกไปก่อนเพราะตื่นเต้น
หลอกไม้ไปก่อนหนึ่งที พับไปก่อนเอาว่ากัน
ไม่เห็นอะไรเลย
ลุกแบบหาคีสังเกตเดาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว เหตุการณ์
รูปแบบเดาเอา
โอ้ยยุงกัดคาง
โอ้ยจะกดซาวแพดกดไม่ได้
นั่งอ้าปากนานยุงกัดคาง
มาแล้ว
เฮ้ยแล้วมันปั่นทำไมคุณท้าทายเขาเลย
อุ้ย อยากปั่นด้วย
ถ้าเครื่องนั้นเสร็จเครื่องนี้ก็เสร็จอ่ะ
ติด
อือ อ๋อยุงกัด
เขาคง คิดในใจฉันคือไมเคิลนะ
Do you believe in fairy tale
แฟรี่เทลตื้อตื้อดือ อุ้ย
จุดจบคนห่วงมุ้ย
หงมุ้ย
เกินปุยมุ้ยนี่ไงชมไม่ได้
มันไม่มีใครใช้เลยอ่ะใช้ไปได้เลยแหละ
โอ้ ชมไม่ได้เลย
เครื่องเราจะเสร็จ
เฟิงมูล
ใน
ไม่
สู้กับไอรอน
สอง
ใต้ดินอีกแล้วเหรอ
แก๊ป
ในหนึ่ง
เฟิงมูลสู้กับไอรอนแก๊ปเขาจะทำได้หรือไม่
อ๋อ
โอ้
ได้ปะได้ปะ
ได้ได้ได้
สุดยอดไปเลย
ช่วยตัวเองช่วยตัวเองอยู่
วู้
ช่วยตัวเองอยู่ในกระบูนกระบูน
กระบูนเมนทอน กระบูนเมนทอนตรงนี้มีไม้หนึ่งแผ่น
ใช่มันช่วยตัวเอง หอมหอมเลยตรงนี้กระบูนหอมมาก
ไม้หนึ่งแผ่น
ครับกำลังช่วยตัวเองอยู่
เครื่องตรงบ้านเล็กก็จะเสร็จแล้วนะมันแปดสิบ
โอ้
กำลังช่วยตัวเอง
แล้วอ่ะ
เปิดแมปให้ทุกคนได้รู้
หนึ่งเครื่องเท่านั้นหนึ่งเครื่องเท่านั้น
เปิดแมปให้ทุกคนได้รู้ว่าเครื่องอยู่ไหนบ้าง อุ้ยของจริง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ประตู
ระวังเปิดตรงบ้านเล็กนะ
ประตู อุ้ย ไมเคิลตังมา
เขาไม่หลอกไฟเลยหรือไงอ่ะ
เปิดประตู เปิดประตูบ้านเล็กอยู่
ฉันเห็น ฉันเห็นมันชมพูชมพูอยู่
ขึ้นตังมา ขึ้นตัง ขึ้นตังมา
ไม่ขึ้นตัง
ฉันเห็นมันชมพูชมพูอยู่ตรงนู้น
ไม่ขึ้นตัง
เหลือไม้ไว้เล่นเกมหน้าหรือไงครับ
อุ้ยแต่ว่ามัน
ไปด้วย
เอ้า แล้วคือเอากล่อง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ส้มมาแต่ไม่ได้ใช้เลยสักหยดเดียว
โอ้ชิตไมเคิลตัง
ไปไม้ดีกว่าไปไม้ดีกว่า
ไมเคิลตังปอย
ขึ้นตัง เร็วพับไม้ทำไมอ่ะเพื่อน
ไมเคิลตังมาแล้ว
ถ้าเต็มแล้วบอกนะ อีกนานไหมกว่าจะหมดอะ
ไม่ไม่รอรอ รอโนวันหมดประมาณ สามสิบแปดจุดสี่สอง นาที
ได้เลยสามสิบแปดจุดสี่สิบสองนาที
เฮ้ยหลุด
สี่สิบสองนาทีเลยเหรอ
โอ้โห เฟิงมูนวี
เอ้าหลุดอีกแล้ว
เอส ไอรอนแก๊ปลาวทู
มาเปิดแมปให้เผื่ออยากได้
เอาแล้วนะทุกคน
ไปเลยเหรอ
ออกแล้วออกแล้วออกเลย
อะไรปะ โก้
มันใจมันเมื่อไหร่มันจะหม่ดน่ะ
เย
สิบสองวิสิบสองวิ
ก็รอดจะหมด ลาก่อนไมเคิลตัง
เขาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่มันจะหมดน่ะ
ทำไมตานี้มันมันมัน